สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูศิรินันท์ นิยันตังครูสาวนะคะ ประจำห้องอัจฉริยะค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ สัปดาห์ที่ 38 หน่วยการเรียนรู้เรื่อง
ผู้นำพอเพียง
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเด็กๆ ก็คือหลักการดำเนินชีวิตนะคะ ที่เน้นความนะคะมั่นคงยั่งยืนนะคะนำไปใช้กับความพอเพียง ที่ประกอบไปด้วยนะคะเด็กๆ ความพอประมาณนะคะ ความมีเหตุผลนะคะ และความมีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับความพอประมาณนะคะ ก่อนอื่นมาท่องบทกลอนเศรษฐกิจพอเพียงตามคุณครูก่อน พร้อมหรือยังคะเด็กๆ พวกเรารู้จักพอประมาณ เราใช้จ่ายเงินทองต้องมีเหตุผล ยึดหลักพอเพียงไว้ก่อน เราไม่เดือดร้อน เพราะเรามีภูมิคุ้มกันค่ะ ท่องได้ไหมคะ ถ้ายังจดจำไม่ได้เด็กๆ กลับมาทบทวนบทกลอนอีกครั้งได้นะคะ ความพอประมาณก็คือความพอดีต่อความจำเป็นค่ะเด็กๆ แล้วก็เหมาะสมกับฐานะของตนเอง ทางสังคมสิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมของท้องถิ่นได้ด้วยนะคะเด็กๆ ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปค่ะ แล้วก็ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นด้วยนะคะ เด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับความมีเหตุผลนะคะ ความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจดำเนินการเรื่องต่างๆนะคะ อย่างมีเหตุผลตามหลักวิชาการ หลักกฎหมายศีลธรรม จริยธรรมค่ะเด็กๆ แล้วก็วัฒนธรรมที่ดีงามด้วยนะคะ โดยอาศัยปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ตลอดจนคำนึงถึงนะคะ ผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนะคะ อย่างรอบรู้และรอบคอบค่ะเด็กๆ มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ ก็หมายถึงนะคะ การเตรียมตัวให้พร้อมรับต่อผลกระทบ หรือการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆนะคะ เด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรมนะคะ เพื่อให้สามารถปรับตัวนะคะ และรับมือได้ทันท่วงทีค่ะ
เงื่อนไขที่สำคัญที่ทำให้การตัดสินใจและการกระทำเป็นไปพอเพียงนะคะ เด็กๆ ก็ต้องอาศัยคุณธรรมและความรู้นะคะ คุณธรรมนะคะเด็กๆ ก็จะต้องสร้างเสริมให้เป็นพื้นฐานจิตใจของตนในชาตินะคะ ประกอบไปด้วยด้านจิตใจ ก็คือการตระหนักในคุณธรรมนะคะ รู้จักผิดชอบชั่วดีนะคะ เด็กๆ ซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ใช้สติปัญญาอย่างถูกต้องและเหมาะสมในการดำเนินชีวิตค่ะเด็กๆ ความรอบรู้นะคะ เด็กๆ ก็จะประกอบไปด้วยการฝึกฝนตนให้มีความรอบรู้ เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้านนะคะ มีความรอบคอบและความระมัดระวังที่จะนำความรู้ต่างๆ เหล่านั้นมาพิจารณาค่ะเด็กๆ สามารถนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ อย่างเช่นนะคะ การออมเงินนะคะ คุณแม่ให้เงินมา 20 บาท เด็กๆก็แบ่งซื้อขนม 10 บาท และเหลือ 10 บาทใช่ไหมคะ ก็สามารถเก็บมาเป็นเงินออมหยอดกระปุกออมสินได้นะคะ จะฝึกให้เด็กรู้จักประหยัดและออมเงินค่ะ เพื่อนำมาใช้ในอนาคตนะคะเด็กๆ หลักเศรษฐกิจพอเพียงอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั่นก็คือ การปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ เด็กๆ เราสามารถปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ได้อย่างแบบพอเพียงนะคะ เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเราสามารถนำมาแบ่งแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านเราได้นะคะ สามารถแบ่งออกมาขายหารายได้ให้แก่ครอบครัวเราได้ค่ะเด็กๆ เด็กๆ มาฝึกร้องเพลงแฮปปี้พอเพียง ตามเสียงเพลงและทำท่าประกอบเพลงไปด้วยนะคะ
น้อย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  น้อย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  น้อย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  น้อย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 
พอเพียงก็คือเพียงพอ happy จริงหนออยู่อย่างพอเพียง พอดีพอดีไม่มีความเสี่ยง อยู่อย่างพอเพียงชีวิตเพียงพอ
ไทยแลนด์เราอยู่กันได้ พอกินพอใช้ช่วยเหลือแบ่งปัน ซื่อสัตย์อดทนขยันมีน้ำใจให้กัน นี่แหละคนไทย คิดก่อนทำระวังรอบคอบ รู้ผิดรู้ชอบไม่ประมาทพลั้งเผลอ พอดีพอดีไม่มีโอเวอร์ โอเค yes sir โอระเนอพอเพียง
พอเพียงก็คือเพียงพอ happy จริงหนออยู่อย่างพอเพียง พอดีพอดีไม่มีความเสี่ยง อยู่อย่างพอเพียงชีวิตเพียงพอ
น้อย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 
หลังจากที่เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงไปแล้ว เด็กๆ สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ คุณครูขอให้เด็กๆ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ